อานาปานสัญญาคือสัญญากับลมหายใจ จนถึงลมสุดท้าย ถ้าเราไม่มีสติอยู่กับลมหายใจก็เท่าเกิดมาแล้วเสียชาติเกิดเลย เกิดมาเปล่าประโยชน์เสียข้าวน้ำเปล่าๆยิ่งใครมาบวชถ้าไม่ทำปฏิบัติประพฤติปฏิบัติอยู่กับลมหายใจอยู่กับตัวเอง ก็เสียเปลืองข้าวสุกชาวบ้านจริงๆเลยนะเนี่ยนะเนี่ยก็ พูดเตือนไว้ที่นี่นะคะ เพราะแม่ไปอยู่มามากมายหลายวัดนะคะก็ไม่ค่อยปฏิบัติกันมีแต่กินกับนอนกันนะ กินกับนอนกันมีจะแย่งยึด กุฏิมั่งยึดศาลามั่งยึดห้องครัวมั่งยึด สถานที่มั่งหลายที่เลยมันเป็นอย่างนั้นนะคะเห็นแล้วก็โอ้น่าอนาถนะคะน่าสังเวช คำสอนพระพุทธองค์ไม่มีในหัวใจเลย การที่จะทำอานาปานสัญญานี่ไม่ค่อยมีกัน นะพวกเพ่งโทษคนอื่นหมดเลย เขาทำผิดเขาทำไม่ดีคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกเพ่งโทษคนอื่นนะส่งจิตออกอยู่ตลอดเวลา ส่วนคำสอนของพระพุทธองค์นะ คำสั่งคือศีลศีลห้าเป็นศีลใหญ่ศีลฐาน นะรักษาศีลห้านะไม่โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ นะส่วนธรรมก็คือให้อยู่กับตนเองอยู่กับ กายและจิตอยู่กับรูปและนามอยู่ในขันธ์ห้ารู้ทันขันธ์ห้า แล้วเราจะได้กำจัดสังขารบาปอกุศลอนุสัยกิเลส นะให้หลุดพ้นไปจากจิตจากใจจากกาย เมื่อเราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้นะเราประเมินตัวเองว่าเป็นคนดีขึ้นมาแล้วยัง คนรอบข้างเขามีความสุขไหม นะประเมินตรงนี้นะ คนรอบตัวเรารู้สึกผ่อนคลายไหมเวลาอยู่กับเรา หรือว่าเห็นเราแล้ววิ่งหนีเหมือน หัวซุกหัวซุนเหมือนหนูกลัวแมวหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเห็นเราแล้วทุกคนมีความยิ้มแย้มแจ่มใสวิ่งเข้าหาหมาวิ่งเข้าสู่อย่างนี้หรือเปล่า ประเมินตัวเองตรงนี้นะ ประเมินตัวเองจากทิศทั้งหกที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละ นะไม่ใช่ใครเห็นหน้าแล้วเกรงไปหมดเลยอันนั้นก็ไม่ใช่ละ <laughs> อยู่ในภพภูมิเสือ ภพภูมิหมาบ้าเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นการมาลดอัตตาตัวตนด้วยการทำอานาปานสตินี่แหละ แม่ก็ตอกย้ำซ้ำเตือนให้พวกเรานะคะพูดซ้ำๆบ่อยๆเรื่องเดิมให้มีสติกับลมหายใจมีสติกับลมหายใจ มันถึงจะหลุดพ้นได้ ไม่ใช่ไปสะสมเอาความรู้อะไรไม่รู้นะคะไปเรียนปริยัติได้ ปริญญาธรรม9ปริญญาธรรม10อะไรเยอะแยะมากมาย แต่เวลาถูกตำหนิติเตียนกระทบหน่อยโกรธยังไม่ใช่นะคะ <laughs> ไม่ใช่ เราต้องกลับมาดูตัวเองพระไตรปิฎกอยู่ข้างในเรานะ ไม่ต้องไปเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่ไหน เมื่อได้รู้ได้เห็นว่าการทำอานาปานสติมันมีประโยชน์ก็ฝึกทำเลย ใกล้เกลืออย่ากินด่างนะคะใกล้เกลือต้องกินเกลือ พอใครรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยใช้ร่างกายตัวเองเป็นฐาน นะใช้ร่างกายตัวเองเป็นพระไตรปิฎก ใช้เป็นเครื่องทดสอบเป็นข้อทดสอบ ไม่ต้องไปเวียนหาโน่นโน่นนี่นี่แล้วดูกับตัวเองนี่แหละนะมันถึงจะวิมุตติหลุดพ้นจากความเป็นตัวตน การยึดมั่นในความเป็นตัวตนนี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะตัวใหญ่มากข้าเก่งข้าแน่ข้าสวยข้ารวยข้าหล่อ ใครมาตำหนิไม่ได้เลยข้าไม่ยอม <laughs> อันนี้คือกิเลสล้วนๆเลย นะเนี่ยฉะนั้นก็ขอให้ พวกเรานะคะ มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะมีสัมมาทิฏฐิมันเป็นเบื้องต้นนะมันเป็นสติปัญญา เป็นความคิดเห็นชอบเห็นถูกเห็นต้องเห็นตรงว่า คำสอนพระพุทธองค์นี่ เป็นจริงเสมอหลุดพ้นได้เสมอ สัมมาทิฏฐิมันมีข้อย่อยอีกตั้ง15ข้อนะคะไปดูอาจารย์ YouTube ได้ พอเรามาเข้าใจแล้วเราต้องลงมือฝึกหัดปฏิบัตินะ ลงทุนลงแรงนะใช้ร่างกายและจิตใจของเรานี่แหละ นะไหนๆก็เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะคะใช้ร่างกายเรานี่แหละ นะคะฝึกหัดขัดเกลาดัดนิสัยนะแล้วมันเราก็จะอิสระจากทุกข์ได้แน่นอน นะคะ ทำเวลาเราปฏิบัติแล้วในจิตของเรามันจะ ลดความโกรธลดความเกลียดลดอคตินะ จิตเศร้าหมองหงุดหงิดขัดเคืองคนรอบข้างเนี่ยมันจะหายไป อย่างเมื่อวานนี้แม่ก็ให้คติว่าจิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขา ใครที่มีจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสทุกขติมีที่ไปเห็นไหม ถ้าใครทำจิตอเลิศเบิกบานตื่นรู้เบิกบานอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอ สุคติเป็นที่ไปนะ ก็ดังคำบาลีว่า จิตเตอสังกิริเถสุคติปฏิกังขาเห็นไหม ถ้าจิตผ่องใสสดชื่นตื่นรู้เบิกบานนะคะสุคติเป็นที่ไปเหมือนกัน เมื่อเราได้รู้ได้เห็นได้ฟังนะลงมือปฏิบัติเลยลงมือทดสอบแก้สมการต้องพิสูจน์นะคะต้องพิสูจน์ด้วยตนเองอย่าเชื่ออย่างเดียวนะ เชื่ออย่างเดียวไปหาครูบาอาจารย์ทั่วโลกมันก็ไม่หลุดพ้น เพราะเชื่ออย่างเดียว ต้องเชื่อแล้วก็ลงมือปฏิบัติลงมือแก้สมการให้ได้ นี่แหละด้วยความปรารถนาดีของแม่นะคะไม่มีแอบแฝงไม่มีมิดเม้นเลยคำสอน ทำยังไงสอนยังไงประพฤติยังไงแล้วก็สอนอย่างนั้น เราพูดยังไงแล้วก็ปฏิบัติอย่างนั้น นะก็ขอให้พวกเราเชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธองค์นะ เชื่อมั่น นะการที่มีหิริโอตตัปปะก็คือมี ความเกลียดชั่วกลัวบาป ทั้งที่ลับและที่แจ้งเห็นไหม จะทำบาปทั้งที่ลับก็ไม่กล้าทำละนะ แม้แต่ในที่เปิดเผยก็ไม่กล้าทำอันนี้ผู้ที่เริ่มเข้าสู่กระแสอริยะนะ เป็น ธรรมของ เทวดานะคะเทวธรรม ส่วนพรหมวิหารสี่เนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันนี้เป็นพรหมเป็นธรรมของพรหมผู้ที่ปฏิพฤติปฏิบัติ อยู่ในพรหมวิหารสี่ก็เข้าสู่ความเป็นสุคติภูมิเลยนะ อยู่ในภพภูมิพรหมอรูปพรหม แต่ว่า พระพุทธองค์สอนให้เรามีสติอย่าหลงไหลในความสุขสงบ ต้องให้ตื่นรู้เบิกบานมีสติกับลมหายใจเสมอๆถึงแม้เราจะมีความสุขก็ต้องรู้เนื้อรู้ตัวนี่นะ อย่าหลงไหลอย่าหลับไหลไปกับความ สะดวกสบายสุขสงบให้ตื่นรู้เบิกบานอยู่กับลมหายใจ แล้วเราจะ ไม่เข้าฌานหรือไม่ติดสุขไม่ดื่มด่ำอยู่ในความสุขสงบ แต่ให้มีสติอยู่กับลมหายใจอยู่กับเวทนาและความรู้สึกอยู่ตลอดเวลามันจะกำจัดสังขารอนุสัยกิเลสบาปอกุศลของเราได้แน่นอนนี่นะ นี่แหละการปฏิบัติต้องวิมุตติหลุดพ้นให้ได้อย่าให้มันติดสุข อย่าให้ติดภพภูมิเทพเทวดาหรือพรหม ต้องให้ผ่านไปให้ได้นะคะ ผ่านเวทนาให้ได้ ทุกเวทนานี้พวกเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วถูกไหม พอผ่านได้แล้วมันจะเป็นสุขเวทนามันจะติดสุข พอเราผ่านสุขเวทนาให้ได้เนี่ยเราก็เข้าสู่สุญญตาหรือนิพพานนะ นี่นะมันไม่เสียเวลาเลยเวลาเราปฏิบัติเราจะคุ้มค่ามากมาย นะคะขอให้พวกเราลงมือปฏิบัติแก้สมการทดสอบทดลองให้ได้ นะอย่ามัวหลงไหลกับการกินการนอนนะคะ อริยะนอน4เศรษฐีนอน6ยาจกนอน8เห็นไหมใครเลือกเอาใครอยากจะเป็นอะไรเลือกดูนะคะอริยะผู้ที่ตื่นรู้เบิกบานนอน4ชั่วโมงแต่พระพุทธเจ้าแค่2ชั่วโมง เศรษฐีนี่นอน6ชั่วโมง เพราะขยันหาเงิน ยาจกนอน8เพราะมีเวลาหลับไหลมาก <laughs> ยากจน นะนี่แหละ อะไรเลือกเอานะคะเราจะอยู่ภพภูมิไหนเราเลือกเอาเองเลยเลือกประพฤติปฏิบัติเอง ทุกคน อยู่ในกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ กรรมใดๆที่เกิดกับเราสิ่งนั้นคือเราทำกับเขามาก่อนเราอย่าไปโทษข้างนอกอย่าไปส่งจิตข้างนอก อย่าไปเพ่งโทษคนอื่นให้คิดว่าเรานี่แหละ อะไรที่ได้รับมาไม่ว่าจะเป็นทุกข์หรือสุขหรือความสะดวกสบาย ความ สวยความรวยความหล่อความ อะไรก็แล้วแต่อยู่ในภพภูมิเนี่ยที่เสวยอยู่เนี่ย เพราะเราทำมาอดีตทั้งนั้นเลย ใครที่อยู่ในภพภูมิร่ำรวยสะดวกสบายก็เพราะว่าทานมาเยอะ ใครที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สวยหล่ออันนี้ก็เพราะว่ารักษาศีลและเจริญภาวนามาเยอะ นะ ถ้าใครมีแต่โรคภัยไข้เจ็บยากจนข้นแค้นอยู่ที่ไหนก็อัตคัดขาดแคลน ถูกรังเกียจเดียดฉัน อันนี้ก็คือเป็นคนตนีทีเหนียว เป็นคนที่โหดร้าย ขี้โกรธ ขี้หงุดหงิด เพ่งโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม มันมีผลกรรมหมดเลยนะ ที่เราประพฤติปฏิบัตินะ ที่เราเจอมาในชาตินี้เนี่ย แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เพราะเป็นผลเมื่ออดีตทั้งนั้น แล้ว เหตุปัจจุบันที่เราทำอานาปานสติและวิปัสสนาเนี่ย มันจะเป็นผลอยู่ในอนาคตนะ มันจะทำให้เราเป็นคนที่อยู่ในความ สงบสะดวกสบาย อยู่ในวิมุตติหลุดพ้นจากความเป็นตัวตน ความยึดเป็นตัวตนก็จะหมดไปหายไป เห็นไหม นี่แหละ นะ การปฏิบัติขณะนี้มันจะมีผลต่อปัจจุบันและอนาคตด้วย ฉะนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ พวกเราไม่ต้องเถียงคำสอนพระพุทธเจ้านะคะ ขอให้ประพฤติปฏิบัติ รู้อะไรก็ปฏิบัติอย่างนั้นแหละ อย่ารู้อย่างเดียวต้องลงมือปฏิบัติ ลงมือพิสูจน์ ลงมือแก้สมการ ทุกคนมีสิทธิ์วิมุตติหลุดพ้นเข้าสู่สุญญตานิพพานแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีค่ะ